วิ่งหาเลยนะคะวันนี้จะมาเล่นมายากล กระดาษหนังสือพิมพ์ตอนนี้ไม่ค่อยมีละ ได้มาซีกหนึ่ง อันนี้กระดาษหนังสือพิมพ์พับเป็นรูปกลวยนะคะ ให้เห็นกันชัดๆด้านล่าง อยากจะให้จับได้ไปเลยนะคะพี่ช่วยเล่นหน่อยมายืนเลย ได้ครับได้ครับโอ้โห ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะคะมายากลนี่ ใครๆก็อยากเล่นนะคะมันสนุกนะคะมันสุดๆนะคะ
三岁你远看近看，前看后看，近看慢看左看右看上看下看，
หยิบหนังสือพิมพ์ มาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ
你是好耍又新鲜。
มาคนที่เล่นนี่สงสัยรู้กันกับนักแสดงหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ
神情活现，灯光白蓝，
พับเป็นรูปกรวยแล้วค่ะ
垂帘
มันยากหน่อยนะคะเพราะหนังสือพิมพ์มันหายากตอนนี้ก็เอาหนังสือเก่าของเรามาใช้ไปก่อนนะคะตอนนี้หาไม่มีนะคะ เอาละค่ะพับเป็นรูปกรวยเสร็จใครอยากจะเล่นบ้าง มาเลยเสื้อแดง มาเลยผมก็อยากเล่นนะคะอยากเล่นจริงๆนะเรื่องมายากลที่มันสุดๆนะคะมันสนุกนะคะมันสะใจนะคะ ตบมือให้กับผู้กล้าทั้งสองคนเลยค่ะ ช่วยกันเล่นนะคะให้งานมันคึกคืนนะคะไม่เงียบเหงาคือจับอย่างคนนู้นเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะจับแล้วหันหน้าไปท่านผู้ชมนะคะ เห็นอะไรก็ จะบอกกัน <laughs> รู้กันก็แล้วกัน ได้นักแสดงมาร่วมช่วยนะคะสองท่านเป็นคนที่นี่นะคะไม่ใช่คนงิ้วนะคะไม่ได้รู้กันนะคะอันนี้คือเหล็กท่อนนะคะป๊อกป๊อกป๊อกเป็นเหล็กจริงๆนะคะน้องจับดูใช่เหล็กเปล่าอ๋อใช่ใช่มันเป็นเหล็ก โอเครู้ละรู้ละเป็นเหล็ก จับดูได้เลยนะคะมันเป็นเหล็กจริงๆนะคะโอเคโอเคเท่านี้ละเท่านี้ละรู้ละ เอาเหล็กอันนี้ ดูนะครับผมจะเอาเหล็กอันนี้ นักแสดงพูดไม่ได้เราต้องพากให้เขานะคะ เอาเหล็กอันนี้ใส่ลงไปใน คนไหนดี ท่านเสื้อแดงดีกว่าใส่ลงไปแล้ว จับตาดูดีๆนะคะสาวแกเซอร์นะคะจับตาดูนะคะเพราะมันเป็นมายากลนะคะดูแล้วก็จะจับได้เลยนะคะ ยังไม่มีการซุกซิกนะคะ เอาละค่ นี่คือเหล็ก อยากให้จับได้นะคะ เอาเหล็กออกมาอีกแล้ว นี่เหล็กจะอยู่กับมือผมนะครับ ผมจะเอาเหล็ก ใส่ลงไปในกลวย กระดาษนะคะอันนี้คนพื้นที่นะคะคนที่นี่นะคะไม่รู้จักกันนะคะ เอาละผมจะเอาเหล็กอันเนี้ย โยกไปใส่กับผู้ชายเสื้อแดงดูซิว่าผมจะมีพลังโยกได้หรือเปล่านะคะเอาละค่ะโยกแล้ว แรงใจช่วยเลยตบมือเลยค่ะ ดูซิว่า จะโยกเหล็กอันนี้ไปใส่อันนู้นได้หรือเปล่านะคะสงสัยจะไม่มีพลังอย่าเสียฟอร์มนะ คนดูเยอะห้ามเสียฟอร์ม ใช้พลังหน่อยใช้พลังหน่อยโค้งน่าจะไปละ ละครับ ได้แล้วคงจะอยู่กับคนนี้แล้วแหละ โอ้ยังอยู่อยู่เลยไม่ไปนะคะยังไม่ไป เอาทำไงดีล่ะคนเยอะด้วยเรียกยังไงก็ไม่ไป ต้องพากให้หน่อยนะคะเพราะว่า นักแสดงพูดไม่ได้ เอาละ สนุกกันนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ให้งานมันเงียบนะคะจากเราบุคลากรทีมเราผมมีทุนอาศัยไปต่อ ใส่ลงไปแล้ว เร็วหน่อยที่ผมยืนจนเมื่อยแล้วเดี๋ยวมือ <laughs> ใส่ลงไป เพียง ตอนนี้ผมก็พิธีการของผมก็ยืนจนเมื่อยแล้วผมรอดูเปลี่ยนหน้าด้วยอ้าวเหล็กหายไปไหนตบมือเลยค่ะ ตกใจหมดเลยเหล็กมันหายไปไหนอยู่ที่ตัวผู้ชายหรือเปล่าคะยื่นมือดูไม่มีนะคะผมไม่ได้ซ่อนครับผมไม่ได้รู้กันนะครับเหล็กมันหายไปเอง แหมเจ๊แซ่ฟ้าสะใจนะคะสนุกสนุกชอบดูค่ะมายากล พี่มาดูซิว่าอยู่ในถุงนี้เปล่าถุงกระดาษหนังสือพิมพ์อันนี้ จับมาดูเลย อยู่นี่ค่ะตบมือหน่อยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยเป็นการแสดงมายากลเล็กๆนี่เป็นเหล็กจริงๆนะคะมันไปโยกไปได้อย่างไงนะคะเนี่ย จ้ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าต่อเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเปลี่ยนหน้าต่อเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้น รับรางวัลเลยค่ะเฮงๆรวยๆค่ะโป๊ะโอ้โห รับรางวัลด้วยเปลี่ยนหน้าด้วยนะคะตบมือหน่อยค่ะ